วิธีการเข้าเกียร์ พี ที โอ ดูให้ดูตามตารางตัวนี้นะ นี่ นี่ยกมาข้างหน้าเป็นห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยห้าร้อยสี่สิบ อี คือรอบประหยัด รอบเร็ว ตัวนี้รอบเร็ว ตัวนี้รอบช้า อันนี้ว่าง อันนี้คัน พี ที โอ เกียร์ว่าง อันนี้ พี ที โอ ที่เข้ามา อ่าเขาเรียก Duo พี ที โอ จะเข้าในตำแหน่งนี้ จะเป็นเข้ามาแบบ ทำงาน พี ที โอ หมุนตามรอบล้อ ให้เราสังเกตดูที่ ตามนี้ อันนี้คันเกียร์ที่เราจะใช้ก็คือ ตัวนี้นะ ตัวเหลืองนี้ มันจะโยกไปตามตำแหน่ง Duo พี ที โอ จะโยกไปหลังสุดเลย มันจะมีล็อก เม็ดลูกปืนอยู่ด้านล่างตัวนี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ว่าง โยกไปข้างหน้าก็เป็น อ่า พี ที โอ ธรรมดา มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองธรรมดา ตัวนี้คือตำแหน่งว่างอยู่ ตัวนี้จะเข้ามาที่อ่า ตัวหมุนตามรอบล้อ คันตัวนี้นะ ไม่ไม่ใช่คันนี้นะ คันนี้เข้าเพลาหน้า เข้าเพลาหน้ากดเพลาหน้า คันนี้ เป็นคันเหลืองนี้ เข้าเกียร์ของ พี ที โอ ส่วน พี ที โอ ที่จะใช้รอบปกติก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ กับ ห้าร้อยสิบ สี่สิบ อี เนี่ย ก็คือเราจะต้องมาโยกที่ตัวนี้ โยกที่ด้ามนี้ อ้าว ตรงนี้ก็หมุน เราต้องใช้ ถ้าคันนี้จะใช้กับสอง สองตัวนี้ สองตัวนี้ ใช้งานประร่วมกันกับตัวนี้ ตัวนี้หยุด หยุดเพลา พี ที โอ หมุนเพลา พี ที โอ ก็เข้าตามที่ตำแหน่งนี้ ก็เหมือนตัวนี้ นี่ โยกไปข้างหน้าหยุด โยกมาข้างหลัง ทำงาน ก็คือใช้ใช้ร่วมกับ ห้าร้อยสี่สิบ กับ ห้าร้อยสิบ อี สองตัวนี้ ส่วนถ้าเราจะใช้แบบที่ Duo พี ที โอ ที่ พี ที โอ หมุนตามรอบล้อ ให้เรามาเข้าที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลย ตำแหน่งนี้ ตรงนี้จะเป็นว่าง ถ้าปกติรถที่ ไม่ใช้ พี ที โอ ใช้ไถใช้อะไรให้มาอยู่เข้าตำแหน่งตัวว่างตัวนี้ตัว N ตัว N นะ ก็คือตัวนี้ อย่างที่บอกตั้งแต่ทีแรกก็คือด้ามเหลืองตัวนี้ นี่โยกมาที่ตำแหน่งว่างนี่จะเป็นตัว N นี่เข้าไปที่หมุนตามรอบล้อ นี่ว่าง ถ้าตบไปข้างหน้าอีกสองสองครั้งมันก็จะเป็นที่ ห้าร้อยสี่สิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ อี ธรรมดา ซึ่ง ห้าร้อยสี่สิบ อี ธรรมดาก็จะต้องมาใช้ควบคู่กับ คันโยกสีเหลือง ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ อี ตัวนี้ ห้าร้อยสี่สิบ อี คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะ ประมาณนี้เขาเรียก E นะทีก็ E คือตัว Eco Eco Econo ก็คือรอบประหยัด ประมาณนี้ อย่างการโยกเข้า PTO ตัวเนี้ยมันเป็น แผ่นเขาเรียกแผ่นคลัตช์คู่ Duo Clutch คือคือเราไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์ เข้า โยกเข้าได้เลยตอนรถที่วิ่งอยู่ เราก็สามารถ โยกเข้า เข้าเกียร์คลัตช์ PTO ได้เลย ทำงานต่อเนื่องได้รถกำลังวิ่งอยู่เราจะปลด PTO โยกมาข้างหน้า จะเข้า PTO โยกมาข้างหลังซึ่งรถ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องเหยียบคลัตช์เข้าได้เลยปกติ ก็จะคล่องตัว ประมาณนี้